ค่ะ สวัสดีค่ะ บ้านของเราก็เกือบจะเสร็จแล้ว วันนี้เรามาดูมุมด้านที่ตะวันออกหรือว่าด้านผนังกันสักหน่อยนะคะ อยู่ข้างหน้าก็เป็นสระเล็กๆที่เราจะเก็บสะสม พวกน้ำพวกไอ้กบอะไรนี่ไว้นะคะ เพื่อที่ให้ร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ฟังเสียงกบเขียดอีกกลางคืนนะคะ บ้านของเรานะคะ ก็ใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็มีด้านหน้านี่ทำซีเมนต์ก็มาเก็บความเรียบร้อยอีกสักนิดสักหน่อยนะคะ พอให้มันดูดีสวยงามนะคะ ก็มีคุณช่างกลุ่มเดิมนะก็คือ คุณพ่อลานะคะ จุลามีธรรมนะคะ มาช่วยดูแล แล้วก็มีช่างออสมีช่างเปานะคะ มาดูแลส่วนช่างอื่นๆนี่ก็พักผ่อนไปทำงานอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าชิ้นงานของเรานี่ก็ออกมาเกือบจะดูดีสวยงามแล้ว เขาก็อยากให้ดูดีสวยงามมากขึ้น ก็เลยทำให้มาเสริมสวยพูดง่ายๆวันนี้มาเสริมสวย ก็เราก็ค่อยดูกันนะคะว่าเสริมสวยแล้วเนี่ยพลานหินของเราบริเวณนี้จะดูดีสวยงามแค่ไหน หลังจากเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนหน่อยเพื่อน กันนิกานะคะ เพื่อนแก๊งนะคะ อย่าลืมมากินข้าวที่บ้านนะคะ แต่เอาอาหารมาให้กินด้วยนะ <laughs> ไม่ลงทุนเลยนะเจ้าบ้านนี่เพราะว่าเจ้าบ้านเป็นบ้านนอก ถ้าเผื่อจะหาก็หากบหาเขียดแต่บังเอิญเรารักษาศีลห้าก็เลยไม่สามารถจะหากบเขียดให้เพื่อนกินได้ แล้วก็ญาติมิตรทางอื่นทางไกลนะคะ ถ้าเผื่อคิดว่าจะมาก็ด้วยความยินดีนะคะ บ้านหลังนี้ฟรี for you อ่ะ ก็หลังจากนี้ก็อาจจะมีทาสีอะไรสักหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าเป็นบ้านเย็นนะคะ ไม่มี air condition นะคะ เป็นบ้านเย็นธรรมชาติ no air condition นะคะ นี่คือสิ่งสำคัญมากที่จะเล่าให้คุณฟังนะคะ ส่วน ไฟนี่ก็เอามาจากบ้าน แล้วก็น้ำนี่เป็นน้ำจากแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคมาก โอเคมากนะคะ
เอาไฟมาปัดตรงนี้เร็ว เร็ว
ก็รอดูนะคะว่าคุณช่างก็จะทำยังไงบ้าง ก็ขอบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์แห่งชีวิตนะคะ ว่าเราได้ทำอะไรให้บ้านของเรา ชีวิตของเราไม่ยืนยาวเท่าไหร่หรอก ทุกคนอยู่เพื่อรอตาย แต่ก่อนที่จะตายเราก็ทำในสิ่งที่เรามีความสุขที่จะทำก็ร่วมกันทำแล้วก็บันทึกเป็นประวัติไว้ แต่คนที่จะตายช้าที่สุดก็คือลุงลาและคณะ เพราะว่ายังมีคนที่ต้องการที่จะให้ไปทำงานอยู่นะคะรอคิวอื้อเลยเขาว่าอย่างนั้นนะ ส่วนเรานี่ก็คงไปปฏิบัติธรรมไปชีวิตเราอยู่ไป วันนี้คุณ Twan ก็เอาของไปส่งร้านแล้ว อยู่ไปชีวิต อยู่รอคอย รอคอยรถมารับ
พอเลยเนาะ ฮะ พอ
ดิฉันก็มาทำความสะอาดบริเวณนี้นะคะเราจะให้ดอกไม้นะคะขึ้นไปบนต้นไม้นะคะเพื่อความดูดีสวยงามนะคะโอ้โหต้นดอกไม้อะไรก็ไม่รู้มีหนามเหมือนกับ เหมือนกับมีหนามเหมือนกับอะไรนะเดี๋ยวจะพูดว่าอะไรโอมังกรมีหนามเหมือนมังกรนะคะที่เขาจะเกาะอะไรขึ้นไปเนี่ยส่วนต้น ต้นอะไรพวกนี้ที่เราไม่กินไม่ใช้เราก็จะหักออกนะคะเราทำเพื่อความเขียวชอุ่มของบ้านนะคะ ทำเพื่อความเขียวชอุ่มของบ้าน ก็มีต้น มะละกอด้วยนะคะถ้าเผื่อเพื่อนๆมาอีกสัก 5-6 เดือนก็คงได้กินมะละกอเราแหละจะบอกให้
แล้ว
โอ้ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้จนนะคะแต่ว่าล้มแล้วค่ะล้มแล้ว
บ่หลายงานแต่ว่ามันเป็นงานจุกจิกจับเสียม
ล้มแล้วล้มแล้วนะคะสูงวัยล้มแล้วล้มแล้วนะคะ
มันอยู่โฮมอยู่หรอวะ ทุกซ้ำนี่แหละจับเสียม ไม่คนอ่ะ แล้วจะว่าไป ซ้ำนี่
สูงวัยล้มแล้วล้มแล้ว
ไปเอาเท่แล้วจังมาขนมเนี่ย มันอะไร กูจะมาฟันเองเหรอเป็นหน่อย ว่าไปเทศนั่นแหละ การกลับประมาณ ฮอนอยู่เทตรงนี้ออกก่อน
ใช้ละฮอน
มันบ่ไหล เดี๋ยวมันสิฮ้อนครับ
โยจ๋าช่วยเหลือหน่อยโยลากไอ้เส้นนี้ไปใส่โน่นเลยค่ะไปใส่ถังตัวนั้นเปิดน้ำเลยเพราะว่าถ้ามันไม่เป็นระบบอะเราไปดูข้างหลังน้ำมันจะล้นไปใส่ตัวนู้นลูกถังตัวนู้นนะ
เส้นนี้
เส้นนั่นแหละระวังอย่าให้มันพัดลากไปเลย มันชัดเมื่อเช้านี้เราก็เลยงง นู่นน่ะที่ว่าถังน้ำตัวนั้นน่ะ นู่นถังตัวนั้นน่ะบอกให้คนช่วยมาก็ไม่นั่น เราก็จะได้ทำความสะอาดบริเวณนี้ถ้าเป็นไม้อยู่ก็โยนเข้าไปในกองแอ่งข้างหลัง มันจะได้เสร็จ คิดว่าคุณเขาทำบันไดก็น่าจะเสร็จแล้วเราก็เคลียร์ส่วนที่เป็นของเราไม้อะไรจะเคลียร์นะ ส่วนพวกเหล็กพวกอะไรเดี๋ยวเขาจะต้องดูแลกันระวังลื่นล้มนะลูก
เรื่องความสะอาด
เออนั่นแหละสีเขียวนั่นแหละลากสีเขียวนั่นแหละไป ระวังลื่นระวังลื่นลากสีเขียวใหญ่ลูกเขียวใหญ่เขียวยาวเออ ลากไป
ทำความสะอาด
ถังตัวนั้นนั่นแหละเธอเปิดจากถังตัวนั้นแหละเปิดก็ไม่ต้องแรงเปิดไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเราปิดแล้วน้ำที่ถังเต็มบ้านมันจะล้นทิ้ง จ้านั่นแหละลูก เกลี่ยเลยทำความสะอาดเลยอย่างนี้ก็เกลี่ยลงได้ แต่ว่าอย่าให้ใกล้งานเขามากไปเดี๋ยวเขาจะเคลียร์อีกอะไรมันจะปวดหัวเขา
ล้มเลยบ่ล่ะ
เย็นไหมมีคนมานอนแล้วบ้านหลังนี้เลย รวยจริงๆมีคนมานอนแล้วถ้าอยู่ลงไปในห้องนั้นยิ่งเย็นมากเลยเสียแต่ว่ามีไม้
บอกว่าอะไรบ่ เอาเพียง
ห้องข้างล่างจะเย็นมากๆ
เอาเป่าเป่าเฝ้าเขาโอ้ยนั่นน่ะ เอาไปปลา
สวยว่าเนี่ยบ่ปิดปากนะ
เอาตัวไม้อยู่เอาตัวหัวตั้ง ตรงนั้นเป็นหัว
ไป
ระวังนะ
มาถึงที่
มันถึงจะดูดีกว่า นั่นแหละก็ต้องไปจอดตรงนั้นมุมใส่มุมพ่อ หรือว่าจะเอาตรงไปมันก็แล้วแต่แต่ว่า
ต้องไปอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่เห็น เพราะว่าปูสอบมันความใจอยู่
หินก็ไปกวาดเอาจากนั้นที่นี่แล้วก็
เขาได้ไปแล้ว
พลาก็มีอีกที่ต้นไม้ต้นโน้นที่หนูเสียไว้ของพลา
ไปก็เฝ้าไปเอาเป่า เอาไปเทลงที่เรา
ก็มีล้ออีกอันนึงมนุษย์เล็กข้างล้อของลุงของลูก
เอาตัวนี้แล้ว
เพราะว่าเขากลัวมันสกปรกนะเขารู้ว่าลุงเป็นคนสะอาด ลุงเป็นคนสะอาด ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดามนุษย์สะอาด
ไป
ดีจังเลย มีสะพานเดิน
มีคนมานอนแล้วนะ
มีคนมานอนร้องเพลงเนาะ
จับให้โยม ไปวางนะ
เบา
ตรงนี้
ไม่เบา
เม็ดอ่ะพอ10 คูณ 10 คูณ 10 คูณ 4 เมตร 10 เซน10 คูณ 4 เมตร 10 เซน เราไม่ในครับ ที่10 คูณ 10 คูณ 4 มันถึง6โอ้หัวกระตุ้นนี่ เดี๋ยวกูกันตรงนี้ครับ 5 คูณ 2 เป็น 20นี่ ด้านนั่น เออใช่สิครับตอนนู้น เลยเลยไปเลย
มีคิ้วด้วยเหรอ เอามันขนาดนี้ก็ดูขนาด ให้มันแหนบแน่ปลายมัน ชี้ลงอีก
เขาบอกว่างที่หลัง ว่างั้นเราก็
ไหลลงได้ มันบ่แม่นแนวมันเนาะ
ไปบ่ได้
ผมแนวหินขัด ผมใส่แนวอันใส่หินขัดผมบ่ใส่แบบนี้ จังได๋ เอานะ
เจ้าเขา เรื่องที่ไหนก็เรื่อง ยังไง คือบอก ดอกพ่อยังไง
แปะทราย แปะทรายมาใส่ ก็หินตกเลย เดี๋ยวพวกนี้ ใส่ สาม
มาครับว่า โอ้ สามเหลี่ยมไป
หินน่ะอยู่ประตูทางเข้า ประตูวัด แต่ว่า
เห็นว่าเฮียนหลัง
มัน
เขาไปเอาล่าง
เคิ่งต่อเคิ่งแล้ว ใช่ก็หินนั่น บ่ไปไกลตักเอาเลย
Twan เขาไปหาเกียร์ใต้ก็นอน
แต่ว่าเฮาบ่ต้องเอาหลาย ใส่ก็ต้องใส่ เฮาใส่แต่หินก็เอาใส่แต่หินไปโลด เอาไปเลยที่ใส่ มันพอได้
มันก็ทิ้งหินละหลาย
ได้บ่ แต่ว่ามันมีกองอยู่หั่นล่ะ ประตูทางเข้าแม่ป้าเก็บไว้รอบที่แล้ว แต่ว่ามันไกลนะ ใส่ประตูทางเข้า ประตูทางเข้า ได้มีรถมี
5 เมตร 8 คูณ 80
เขียนใส่กระดาษโลดเด้อ เด้อ เขียนใส่กระดาษโลด แล้วอันโตตั้งเรื่องพอลาดของเขาเก็บงานของอยู่แบบจะที่ไหน โตที่ว่าไอ้ตรงไร่ใช่เหรอ พอลาว่าเขาเก็บงานให้พอลาดของเก็บ บอกมันโหลดไม่ต้องมาตั้งค่าเข้ากัน
เอ๊ะเจ็บเลย
ไอ้ที่ว่าเชื่องแล้วมันห่างตัวนี้แค่นี้ เชื่องแล้วมันห่างเชื่องมัน
โอ้ตัวนั้น นั่นบอก ที่สูบเรื่องมัน ฮะวันที่เราขีดปูนไปอัด
โอ้โหว่าเขา
เดี๋ยวเขา เชื่อม ไปพูดเชื่อมเท่นี่เอง
นี่ค่ะ
โอ้
มีรถเนี่ย
อะไรข้าวเดียว
รถนี่รถให้
พอหมอเราไปกันพอมา ได้เท่าไหร่มา ไปเขียนไปเด้อ2 เมตร 2 เมตร 40เรื่อยฮอดแหลมบ่อัดแหลมบ่อัน สอบหนึงไหมวัน
ได้แล้วเนาะ
เนี่ยอัดแหลมมาฮอดนี่บ่
เดี๋ยวกิน
ได้อยู่เนาะ
ได้
2 เมตร 10กับเมตร 10เอามาบวกกันยังหารเพิ่มคน
เอาน้ำใส่ก่อนบ่ไม่ใช่หมด
เออ
ผสมใส่ถุงอยู่เนาะ
2 เมตร 10เพราะว่าเขาถึงมาอัน
มันจะก้นง่ายเจ้านะ
มาแบ่งเคิงนะ
ให้มันเปียก
มาแบ่งเคิงให้มัน มันมี
โอ้ของขาโปกไว้พี่
เป็นเรื่อง บอกว่ามีเมตร 40ฮอดเมตร 40ข้าง2 เมตร
ตักเอาหนองเราบ่บา ตักเอาหนีเราบ่บา
เอามา
ตักเอา
หารกันละแบ่ง
2 เมตร 10 2 เมตร
งูดิ
ตัวนี้2 เมตร 40ตัวนี้ แบ่งเคิง แบ่งเคิงออกมันยังสิซ้ำกัน เท่าไหร่จะว่าไปลงเป็นอย่างนี้จะว่าไปลงแค่
ฉันคูณให้
เออ
ฉันคูณให้ นี่คือ
มันล้างออกก็ได้ดอก
เมตรเท่าไหร่เมตร 40ใช่ไหมคะพ่อ
ครับครับเออ
เมตร 40แล้วยาวเท่าไหร่พ่อ
ทั้งนี้ผมไม่ได้ไปเนี่ยเขาพูดแค่นี้เนี่ยมันติดไปทั้งนี้
ไล่เลยไล่ไปเลย
เอาอย่างนั้นมีบางอย่างมัน2 เมตร 60
พ่อจะเอามาถึงที่นี่นะฉันต้องการโน่นเลยนะ
ที่ได้หมด
ถูกต้องมันไม่สวยงามพ่อ
ครับครับครับเอาที่เอา จะไปยังไงเก้ 3 เมตร 60
3 เมตร 60
ครับ
3 เมตร 60วัดตรงมุมเลยพ่อจะเอาเท่าไหร่เมตรหนึ่ง
แล้วมึงดิ ไม่ได้คน
เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งเมตรหนึ่งกับ2 เมตร 40บวกเข้าไป3 เมตร 40
เออแบ่งครึ่ง
ไม่ไม่ใช่
แบ่งครึ่ง
เออ3 เมตร 40
2 เมตร 40บ่แบ่งครึ่งซะก่อนถึงมาบวก
ไอ้แม่คิดมาตั้งมาหุ่นไว้
เออ
2 เมตร 40
ครับ
บวกเข้าไปอีกเมตรหนึ่งเป็น3 เมตร 40หารครึ่ง
เออ
จ้ะเราคูณ3.6ลูก เฮ้ย แม่นี่เคยแข่งสอบแข่งขันได้
คุณเด้คุณเด้คุณเด้คุณเห็นบ่เขียนนั่งตุ๊กนั่งหมอนบอกเด้
แม่นี่